ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เดือดก่อนเริ่ม ซุปเปอร์บอนชูสองจุดสำคัญเก่งกว่าตะวันฉาย ลั่นไม่เคยขี้โม้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ซุปเปอร์บอนเผยก่อนปะทะตะวันฉายเดือดเดือดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกหก ความเคลื่อนไหวการแข่งขันมวยไทยระหว่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน เตรียมชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม วันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเปิดเผยผ่านเพจอองตวนปินโตว่าผมกับตะวันฉายเป็นเวลาที่เหมาะมากที่จะได้พบกัน เพราะน้องเขาเก่งขึ้นมามากๆ สภาพร่างกายผมสู้ได้ ความเร็วผมว่าสูสี มองว่าไม่ได้ช้ากว่าตะวันฉาย การยืนระยะผมว่าผมดีกว่าตะวันฉาย ล่าสุดที่เขาชก สาม ยก ห้า ยกกับสิทธิชัยและเพชรมรกต ผมว่าช่วงท้ายๆเขาเริ่มแผ่วลง ความหนักผมไม่แน่ใจใครหนักกว่า อาจพอๆกัน ไม่มีอะไรวัดได้ ที่สำคัญที่สุดคือใครจะยุบก่อนเวลาโดนอาวุธหนักๆ ผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้จริง ผมไม่ได้ขี้โม้ แต่ข่าวเขียนให้รู้สึกว่าผมขี้โม้ ผมไม่ได้พูดให้ร้ายใคร และพูดในสิ่งที่ผมทำได้แล้ว เหมือนไฟที่ผมแพ้ชิงกิต ผมบอกว่าผมดีกว่า เพราะผมเป็นแชมป์อยู่ ถ้าไปคิดว่าคู่ต่อสู้เก่งกว่า ขึ้นไปบนเวทีเราก็จะสู้เขาไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราสู้ได้ชนะได้ จะพยายามทำทุกวิถีทางให้ชนะให้ได้ ก็ถือว่าเป็นคู่ในกระแสนะครับ ที่มีข่าวออกมาไม่พ้นแต่ละวัน ต้องมาดูกันว่าศึกนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วผลออกมาจะเป็นอย่างไร แฟนๆมวยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ติดตามอัปเดตข่าวสารของคู่นี้ได้ที่ Penklang Channel ขอบคุณมากนะครับ